โอ้ย นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานยายมินนี่ ยายมินก็ได้คือกัน เห็ดผึ้งหวานเนาะทุกคนนี่ นี่จ้ะทุกคน เห็ดระโงกนกเขานี่ มันสิเป็นแบบนี้เนาะ ป่านี้ยายมินเคยเก็บกินประจำทุกปี เห็ดระโงกนกเขา โอ้ย งามๆ นี่ เห็ดไข่มุก งามๆ สวัสดีจ้าทุกคน เข้าป่าหาเก็บเห็ดคือเก่าเนาะ เปิดกล้องมากะจิได้เก็บเห็ดทุกคนเนาะ ยายมินก็เจอเห็ดไอ้ผึ้งขาแดง ผึ้งน้อยขาแดง อันนี้ก็แกงแซ่บคือกัน ช่วงนี้เยอรมันแถวที่ยายมินอยู่ เห็ดบ่ทันได้ออกดีเนาะ ก็มีเห็ดผึ้งขาแดง วันนี้ยายมินเปิดกล้องมาแล้วก็จิเก็บกันเลยทุกคน แล้วก็มีเน่านำ บ่หลายดอก ก็สามสี่ดอกทุกคน ไปเก็บเห็ดกัน ขายาวทุกคนนี่ เห็ดผึ้ง ก็ทรงจิเฒ่าหน่อยนึง แต่ว่ายังกินได้อยู่ดีๆ อยู่ นี่สองดอกนี่ก็จิเฒ่าแล้วทุกคน นี่เฒ่าแล้ว โอ้ย เฒ่าแล้วกินบ่ได้ดอก ดอกนี่คือกินได้อยู่นี่ทุกคนนี่ นี่ นี่ยังดีๆ อยู่ ขายาวๆ นี่ ฝนตกลงมาคัก ฝนกำลังตก สงสัยเห็ดใกล้จะออกแล้วแหละ นี่ โอ้ย ดูลูกอันนี้สุกทุกคนนี่ นี่ สุกแล้ว อยู่ในป่า นี่ งามๆ เก็บกิน นี่ กำลังสุกเลย หวาน เต็มเลยทุกคนนี่ นี่ ขึ้นแดงโล่เลยนี่ แต่ว่ายายมินบ่เก็บเอาดอกวันนี้ นี่ นู่น โอ้ย กำลังสุกกะเต็มเลยทุกคน นู่น นู่น เต็ม นู่น แดง นู่น นี่ กำลังสุกเลย หลายทุกคน นู่น หลาย กำลังสุก นี่ อันนี้คือกินเน่าแล้ว โอ้ เละแล้ว อุ้ย งามค่ะ นู่น กำลังสุก อันนี้ก็เห็ดไข่มุกทุกคนนี่ เห็ดไข่มุก กินได้ นี่สองดอกนี่ เห็ดไข่มุก โอ้ย ตัวหนอน ทาก พอหักออกมันจะเป็นแดงๆ นี่ เห็ดไข่มุก เห็ดไข่มุก ช่วงนี้บ่ค่อยมีเห็ดเนาะ ยายมิ่งก็จะเก็บไปก่อน <laughs> ดอกก็บ่ค่อยงามดอกทุกคนนะ อะไรกินไปแล้ว ตอนนี้เลือกบ่ได้ก็ต้องเก็บก่อนเนาะทุกคน นี่พี่น้อง ยายมิ่งก็มาเจอเห็ดไข่มุกเนาะนี่ เห็ดไข่มุก โอ้ย เอามีดมาก็บ่ได้อัน งาม ดอกนี่งามอยู่ นี่ พอมันปาดออกมาแล้วมันจะเป็นสีแดงๆ เนาะทุกคน เห็ดไข่มุกนี่กินได้ รสชาติคล้ายๆ เห็ดระโงกบ้านเราเลย หรือคล้ายๆ เห็ดฟาง เห็ดระโงก จักหน่อยจะออกมาเป็นสีแดงทุกคนนี่ มันก็จะมีอันนี้อยู่นี่ นี่ เห็ดไข่มุก งามๆ นี่ข้างกันก็อีกสองดอกนี่ กำลังขึ้น ไข่มัน นี่อีกดอกหนึ่งทุกคนนี่ นี่ โอ้ นี่ไข่หนึ่งนี่ทุกคนนี่ ไข่น้อยๆ นี่ กำลังเกิด เห็ดไข่มุกกะแซ่บ คันคนกินเป็นนะ นี่ งามๆ รอยตัดมันจะเป็นสีแดง จักหน่อยก็ออกเป็นสีแดงนี่ เห็ดไข่มุก นี่จ้า นี่ก็เป็นเห็ดระโงกนกเขาเนาะ อยู่นี่ก็มีเด้ เห็ดระโงกนกเขาทุกคนนี่ นี่ เห็ดระโงกนกเขา เห็ดขี้กระเดือนเนาะทุกคนนี่ แต่มีดอกเดียวยายมินบ่เอาดอก ป่านี่ยายมินเก็บกินประจำเห็ดอันนี้ เห็ดระโงกนกเขา นี่ มันดอกน้อย อันนี้ก็เห็ดอะไรเนาะ นี่เกิดอยู่บนตอทุกคนเนี่ย เดี๋ยวยายมินดึงดูก่อน อ๋อ เห็ดอันนี้ คล้ายๆกับเห็ดกระด้าง แต่ว่ากินบ่ได้เนาะนี่ กินได้หรือบ่ได้ยายมินบ่รู้ แต่ว่าบ่เคยกินเนาะทุกคน นี่กำลังขึ้นงามๆเลย เป็นเห็ดตอ นี่จ้ะทุกคน เห็ดระโงกนกเขานี่ อันนี้เป็นแบบนี้เนาะ ป่านี่ยายมินเคยเก็บกินประจำทุกปี เห็ดระโงกนกเขา ยายมินรู้ว่ามันออก นี่ เห็ดไข่มุก เห็ดระโงกนกเขานี่ ป่านี่จะออกประจำ นี่ทุกคน เป็นแบบนี้ อันนี้เก็บกินได้ ยายมินเก็บกินทุกปีเนาะทุกคน ใครกินบ่เป็นก็ต้องระวังดีๆเนาะ ต้องศึกษาก่อนเนาะ อันนี้ยายมินเคยกินเนาะ อันนี้แซ่บคือเห็ดระโงกทุกคน คล้ายๆกับเห็ดขี้กระเดือนบ้านเรา แต่มันเป็นเห็ดระโงกนกเขาเนาะ บ้านเราเขาเรียกเนาะ นี่ก็อีกดอกหนึ่งนี่ทุกคน นี่ คล้ายๆมันจะเป็นไข่ อ๋อ นี่จ้ะ นี่ ดูดีๆ เด้อทุกคนเอ้ย เก็บกินน่ะ แต่ยายมินรู้เห็ดอันนี้เนาะ ยายมินก็จะเก็บกิน ประเทศอื่นยายมินก็บ่รู้เนาะ มันจะมีคู่เหมือนบ่ แต่ตัวนี้มันกินได้พี่น้องนี่ นี่ นี่ นี่จ้ะ เห็ดตออีกแบบหนึ่งเนาะ นี่แบบนี้กินบ่ได้เนาะทุกคนนี่ แต่ว่าก็มีรอยแมงกินอยู่นี่ทุกคน แต่ยายมินก็บ่เคยเก็บกินเนาะ นี่คือเห็ดกระด้าง นี่ดอกใหญ่ๆ กลิ่นก็คือเห็ดกระด้าง กลิ่นมันน่ะ กลิ่นเห็ดกระด้างเนาะ เพราะว่ามันเป็นเห็ดขอนทุกคน นี่ดอกใหญ่ๆ นี่ ตามรากที่ตอไม้ออกมาเนาะ เป็นเห็ดขอนแบบบ้านเราเนาะ กินบ่เป็นก็บ่แนะนำให้กินเนาะทุกคนนี่ ดอกเบ้อเร่อเลย ดอกเดียวก็หม้อแกงบักใหญ่เลยนี่ อู้ เห็ดอันนี้จักเห็ดอะไรพี่น้อง นี่ เพิ่งเคยเห็นนี่ คล้ายกับเห็ดปวกบ้านเราเนาะ นี่ขายาวยาว บ่รู้จักดอก โอ้ย พี่น้องเอ้ย เห็ดระโงกนกเขาของยายมินมันบาน นี่ แต่ยังเอาได้อยู่ ยายมินก็จะเอาหอม นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ เห็ดระโงกนกเขาเนาะ ทุกคนกินได้เนาะ ต้องดูดีๆ เนาะ คู่เหมือนมันหลาย นี่จ้ะอีกดอกหนึ่ง นี่ เล็บมือก็จักไปจกอะไรมาดำๆ ทุกคนนี่ งามๆ โอ้ย ดูเห็ดผึ้งยายมิน พอกินได้อยู่ดอกทุกคน เนาะ นี่ กำลังออกก็มี อุ้ย มีหลายดอกอยู่ทุกคน นี่ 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 ดอกอ่อนๆ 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 นี่ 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 พี่น้องนี่ นี่ ดอกอ่อนๆ โอ้ นี่อีกดอกหนึ่งนี่ นี่ นี่ แกงซดน้ำ เดี๋ยวดูอีกทุกคน มีบ่ โอ้ นี่กำลังขึ้น กำลังขึ้น กำลังขึ้น โอ้ นี่ดอกน้อยๆ นี่ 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 ทุกคนนี่ ข้างๆ นี่ นี่ เห็นบ่ นี่ นี่ นี่ก็แม่นนี่ น้อยๆ นี่ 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 อันนี้ดอกนี่พอเอาได้อยู่ นี่ นั่นทุกคน เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขาแดง หาอีกดูมีบ่ โอ้ อันนี้แก่แล้วนี่ แก่แล้วทุกคน แก่แล้ว โอ้ นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งนี่ นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง นี่ โอ้ย ใบไม้ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ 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 อีกดอกหนึ่งนี่ กำลังงาม นี่ โอ้ นี่ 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 อีกดอกหนึ่งนี่ ขายาวนี่ นู่น นู่น โอ้ นี่กำลังขึ้น กำลังขึ้นนี่ เอาไว้ก่อน <laughs> มีอยู่ มีให้เก็บอยู่พี่น้องเอ้ย เห็ดกำลังขึ้นเนาะ ดอกน้อยๆ ไหนหาอีกดูมีบ่ นี่ ที่เราเก็บไว้เมื่อกี้ได้หลายดอกอยู่ตรงนี้ทุกคน นี่ เอาไปแกงวันนี้ เคเลย หาอีก โอ้ นี่ดอกหนึ่งนี่ โอ้ หลุดแล้ว เหลือแต่ดอก จ้า ดอกหนึ่ง ดอกอ่อนๆ นี่ กำลังขึ้น ไหนล่ะ โอ้ นี่ดอกหนึ่ง นี่ทุกคน ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งนี่ นี่ ดอกหนึ่ง นี่ เห็ดผึ้งขาแดง โอ้ เห็ดไข่มุกคือเก่าพี่น้อง นี่ ดอกตูม มีดอกตูมสองดอก โอ้ยเนาะ ทากเนาะ ดอกน้อยๆ อีกดอกหนึ่งทุกคน นี่ เห็ดไข่มุกจ้ะ เห็ดไข่มุก เป็นขี้ดิน เห็ดหน้าแหล่ เห็ดดินนี่ อุ้ย ดอกงามคักพี่น้องเอ้ย นู่น เห็ดน้ำหมากหรือเห็ดหน้าแหล่เนาะทุกคน สีแดงเป็นเห็ดน้ำหมาก อันนี้เห็ดหน้าแหล่นี่ โอ้ย งามๆ พี่น้องเอ้ย นี่ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดอันนี้แซ่บ วันนี้ยายมินก็ได้เห็ดรวมหลายอย่างเนาะ นี่ นี่พี่น้อง แต่เห็ดรวมยายมินนะวันนี้ โอ้ย พี่น้อง ดูยายมินมาเจอเห็ดไอ้นี่ ก็อ่อนอยู่เด้ล่ะทุกคน เห็ด เขาเรียกเห็ดอะไรก็ล่ะ นี่พี่น้อง มันบ่ทันได้แก่ดีนะ มันอ่อนอยู่แต่ว่ามันดอกใหญ่ ยายมินปาดดูก่อน อุ้ย พอกินได้อยู่ ยายมินจิปาดเอาอยู่ทุกคน มันกินได้อยู่ เห็ดนางรม เอ้ย เห็ดนางรมมันแหละ นี่ นู่น เอาไว้ทำเสื้อนำเนาะ ยายมินก็อยู่บ่เอาหลายดอก วันนี้ยายมินก็ได้เห็ดรวมหลายอย่างแล้วพี่น้อง นี่ นี่ก็ยังอ่อนๆ อยู่ นี่ ได้หลายอย่างวันนี้เห็ดยายมิน อุ้ยจ้าพี่น้อง ยายมินมาเจอเห็ดผึ้งหวานจ้า ดูเห็ดผึ้งหวานยายมิน โอ้ย นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานยายมินนี่ ยายมินก็ได้คือกัน เห็ดผึ้งหวานเนาะทุกคนนี่ โอ้ย ดอกบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ นี่ โอ้โห ดอกบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นู่น ได้เห็ดผึ้งหวาน แค่นี้ก็ โอ้ย แค่นี้ก็ดีใจแล้วพี่น้อง ยายมินได้เห็ดผึ้งหวาน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายมินหนึ่งเนาะ ขอบคุณหลายๆ ทุกพี่น้องเอ้ย นู่น ยายมินก็ได้เก็บเห็ดผึ้งหวานแล้วเนาะ โอ้ย มาดูดู ขาวบ่ โอ้ย ยังอวบๆ อยู่ นี่ ขาวๆ อยู่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ หาอีกเผื่อหมานอีกเนาะพี่น้อง ว้า ยังขาวๆ อยู่เลยพี่น้องเอ้ย อุ้ย นู่น แน่นตับ ดีใจ ดีใจ แค่นี้ก็ดีใจแล้วพี่น้อง นี่ เห็ดอันนี้ดอกสีเหลือง ยายมินบ่รู้จักเนาะ งามงามทุกคนนี่ นี่ บ่รู้จัก บ่รู้ว่ากินได้บ่ ปล่อยไว้นี่ อย่า เอาพี่น้อง อันนี้ก็ได้ <laughs> เนาะ เห็ดไข่มุก นี่พี่น้อง ของเราก็จะได้เต็มตะกร้า ได้แกงแล้ววันนี้ก็ได้ นู่น เห็ดไข่มุก ขาบ่ดี ได้ดอก นี่เห็ดผึ้งเนยทุกคน ยายมิ้นก็มาเจอเห็ดผึ้งเนยนี่ เห็ดผึ้งเนยก็ออกแล้ว นี่ เห็ดผึ้งเนย ดอกน้อย แต่ว่ามันบานแล้วแหละทุกคน ยายมิ้นก็จิเก็บเอานี่ ดอกน้อยแต่ว่าแก่แล้วนี่ นู่นอีกดอกหนึ่ง นี่ ป่านี่เห็ดผึ้งเนยเนาะ เคยออกตรงไหนก็จะออกตรงนั้นเนาะทุกคน นี่เห็ดผึ้งเนย เขาเคยออกป่านี่ หาอีกดู มีอีกบ่ โอ้ นู่น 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 ทุกคน นี่ดอกงามๆ ป่านี่เขาออกประจำเห็ดผึ้งเนย นี่เป็นสีเหลืองคือเนยเนาะทุกคน เขาเรียกเห็ดผึ้งเนยเนาะ แบบนี้ กินได้เนาะจ้ะเนาะ นี่คือเห็ดผึ้งเนย ได้แต่ดอก ขาทิ้งไว้ เห็ดไข่มุก มีหัวตัวหนอน แบ่งไว้หนอนกินครึ่งหนึ่ง <laughs> เห็ดรวม วันนี้ยายมิ้นได้เห็ดรวมเนาะ กะคลิปนี้ก็ได้แค่นี้ละทุกคน กะขอลาแค่นี้เนาะ คลิปนี้เนาะทุกคน บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ